ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระไปพร้อมกันนะคะ นี่คือบท คาถาบูชาหลวงพ่อโตนะคะ จากที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทางขึ้น เราก็สามารถที่จะไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ ก็ มีธูปมีดอกกุหลาบ แล้วก็ตู้รับบริจาคสำหรับทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณด้านขวามือทางขึ้นไปหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นองค์ทางซ้ายมือนะคะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะขึ้นไปด้านในนะคะ ลงไปด้านใน ถ้าใครที่จะ ห่มถวายผ้าหลวงพ่อโตนะคะ ก็สามารถที่จะทำบุญตรงนี้ได้เลยค่ะ ผืนละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หรือว่าจะร่วมสังฆทาน ทำบุญกระเบื้อง ทำบุญข้าวสาร ได้หมดนะคะ อันนี้ เราก็จะเดินเข้าไปด้านในก่อน พี่เข้าไปกัน ก็แปะทองกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ มาวัดแต่งกายให้สุภาพด้วยนะคะ ก็แปะทองค่ะ ด้านในซ้ายขวานะคะ ก็จะมีห้องที่สำหรับ ไหว้พระเหมือนกันนะคะ ทั้งสองห้องด้านในก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี้เราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโต ด้านในกันนะคะ ทางเข้าเป็นทางเดียวนะคะทุกคน อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ ที่มาแล้วก็อยากถ่ายรูปกับหลวงพ่อโตเพื่อเป็นที่ระลึกไว้นะคะ นี่เลยค่ะ สาธุพร้อมกันนะคะทุกคน หลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาแต่ยาวนาน เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ ที่วัดพนัญเชิงเนี่ย ทุกๆปีก็จะมีประเพณีทิ้งกระจาด พอเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาร่วมทำบุญ ในงานประเพณีทิ้งกระจาดกันในครั้งนี้นะคะ ทุกคน แล้วแต่ศรัทธาว่าเราจะทำบุญเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็นำปัจจัยเราใส่ในตู้นี้นะคะ หรือเราจะนำปัจจัยของเรามาทำบุญโลงศพก็ได้นะคะ อันนี้ สามารถทำได้แล้วแต่ที่เราอยากจะทำเลยนะคะ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็น อ่า ด้านในนี้นะคะ เราก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นของคนจีนน่ะนะคะ เป็นเทพต่างๆ เราก็สามารถเข้ามาสักการะบูชาท่านได้นะคะ องค์เทพต่างๆของเรา นี่นะคะ ก็มีท่านเทพไตฮงกง เราก็สามารถ ที่จะมา เคารพท่านนะคะ เรามาทำบุญตรงนี้ก็ได้ การทำบุญนะคะ แล้วแต่ศรัทธาของเรา มีน้อยมีมากไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่จิตใจนะคะ กุศลผลบุญที่เราทำเนี่ย ทุกคนก็ได้เท่าเทียมกัน พอเราทำแล้วใจเรามีความสุขก็เท่ากับเราได้บุญ อันนี้นะคะทุกคนฝากไว้ด้วย นะคะ และเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อโตแล้วเนี่ย <coughs> เขาก็จะมีจุดเช็คอินของวัดพนัญเชิงวรวิหารพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็จะบอกว่าหลวงพ่อโตองค์ศักดิ์สิทธิ์เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน แล้วก็จะพาไปดูว่าจุดบรรจบของแม่น้ำลพบุรีป่าสักเจ้าพระยาเนี่ยเป็นยังไง สามสายมารวมกันตรงไหน ไปค่ะทุกคน ด้านนี้นะคะที่เราจะเดินไปให้อาหารปลานะคะ ก็จะเป็นองค์เทพต่างๆ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ ด้านในนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ ซึ่งประวัติ ของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยก็ คนอยุธยาก็จะทราบกันดีนะคะว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพระนางเรือล่มนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านในกันค่ะ ตามมา แล้วก็มีจุดเช็คอินสวยๆนะทุกคน ถ่ายรูปกันได้เก๋ไก๋นะคะ มาถ่ายรูปกันจ้า ด้านในเลยค่ะ ก็จะมี เริ่มตั้งแต่ประตูเลยค่ะทุกคน เป็นประตูที่แกะสลักภาพได้สวยงามมากนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ด้านขวานะคะ นี่เลย สวยมากค่ะ เข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรอง เราก็จะมี ด้านซ้ายมือก็คือเอาธูปเทียนนะคะ แล้วก็ด้านขวามือ ขวามือก็จะเป็นองค์เทพต่างๆ หลายๆองค์เลย เราก็ไหว้รวมเลยนะคะ องค์เทพทุกพระองค์ ขอให้เรามีความสุข เยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่ทำมาใหม่นะคะ ส่วนองค์ที่เป็นดั้งเดิมจะอยู่ด้านบน อันนี้เลยค่ะ ไปด้านบนกันค่ะ ประตูนะคะทุกคน เป็นลายมังกรสวยงามมากดูสิ สวยงามมากเลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เข้ามานะคะก็จะมีภาพจิตรกรรมสวยงาม
โอเคค่ะพี่ ได้ได้ได้
ทุกคนดูอันนี้นะคะ เป็นหลังคา ก็จะเป็นห้องโถงห้องหนึ่งที่เราอาจจะมานั่งพักก่อนก็ได้ บางคนขึ้นมาแล้วรู้สึกเหนื่อย ก็มานั่งพักตรงนี้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าชอบตรงที่ หลังคาสวยมาก ส่วนตัวอักษรนี้ ป้าปูก็ไม่รู้นะคะว่าแปลว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีคนที่ไหว้เจ้าแม่อยู่ แล้วก็ไหว้เจ้าแม่เนี่ยบางคนก็ขอพรด้วย ประตูด้านบนนะคะ ก็จะเป็น นี่เลย สวยมาก เขาเรียกอะไรนะคะ นก นกอะไร นั่นแหละ นี่นี่ก็เป็นหน้าต่าง คือถ้าแล้วเหมือนบางคนก็มานั่งเช็คอินถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ ถ้าดูเหมือนจะแบบเออสวยดีเหมือนกัน ได้อยู่ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง ตอนนี้กำลัง มีคนเข้าไปขอโชคลาภเจ้าแม่อยู่ มาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่ดั้งเดิมนะคะ สวยนะ สวยมากเลยอะ หลังคาดั้งเดิม เราจะผ่านไปได้ไหมคะ ก็ต้องไป ถ่ายเจ้าแม่ เจ้าแม่ ขึ้นไปค่ะ ไปค่ะ ตามมาค่ะ หลังจากที่เราสักการะเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงชั้นล่าง อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ ก็จะมีรูปเจ้า คิดว่าน่าจะเป็นรูปเจ้าแม่นะคะ ที่วาดไว้ สวยมาก ไปกันค่ะ บอกแล้วนะคะทุกคน ชอบตรงที่ การแกะสลัก ใน ด้านในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะสวยงามมากเลย อืม ไปให้อาหารปลากันจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ให้อาหารปลากันแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อ ขนมปังให้อาหารปลากันดีกว่า ที่วัดนี้นะคะก็จะมีเรือที่สำหรับบริการนักท่องเที่ยว จะลงเรือเที่ยวรอบเกาะอยุธยาก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็คือ อ่า นำอัฐิ มาลอยอังคารที่นี่ก็ได้นะคะ ก็เหมาลำกันไป อันนี้ ตอนนี้เราก็มาซื้ออาหารปลากันนะคะ มีทั้งขนมปัง มีทั้ง ข้าวโพด มีทั้งอาหารปลาเม็ดนะคะ ก็ราคาไม่แพง อาหารปลาเม็ดถุงละสิบบาท ข้าวโพดอบถุงละสิบบาท ขนมปังปอนด์ละสิบสองบาท ขนมปังนี่บอกเลยว่าสดใหม่ทุกวันนะคะ อย่าว่าแต่ปลาเลย คนก็กินได้นะทุกคน ส่วนที่เห็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำสามสายที่มาบรรจบกัน นี่เลยนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็คืออันนี้หนึ่งสาย แล้วก็จากทางโน้นที่ไหลเข้ามาอีกหนึ่งสายนะคะ แล้วก็จะมีทางสายนี้อีก เพราะนั้นตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่จะเกิดน้ำวนบ่อยๆ เป็นตำแหน่งที่อาจจะบางครั้งเนี่ย เอ่อมีเรือล่มหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะลักษณะ ที่เป็นน้ำวนแถวนี้ บรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แดดร่มลมตก มาค่ะ ให้อาหารปลากัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาสวายกับ ปลาตะเพียนหรือเปล่าคะ สีแดงๆตะเพียนเนาะ นี่เลย เวลาให้ไปนี่ก็ระวังนะคะ เพราะเวลาเขามากันเยอะๆเนี่ยเขาจะตีน้ำใส่เราแบบนี้เป็นต้น โอ้ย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  อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวัดนะคะก็ด้านนี้ก็จะเป็นกุฏิ กุฏิพระนะคะ กุฏิพระ ท่านก็จะประจำประจำวัดกันอยู่ด้านในนะคะอันนี้ อย่าลืมนะคะใครแวะมาอยุธยาก็อย่าลืมมาไหว้หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงกันนะคะ วันนี้ป้าปูพาตะลอน ขอจบ ทริป ไหว้พระ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนด้วยความสุขของปลาทั้งหลายที่ได้รับประทานอาหารเอาจ้า ตีกันฟอดเลยจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ